เจ้าเต่าตัวนี้เท้าไม่เคยแตะพื้นดินเลยนะทุกคน คือตั้งแต่เกิดมาเนี่ยน้องก็จะอยู่ในกล่องเลี้ยงแบบนี้นะ ผมก็เลยอยากรู้ว่าครั้งแรกที่เท้าของน้องได้สัมผัสพื้นดินจริงๆเนี่ยมันจะเป็นยังไง
เอ๊ะ ฮัลโหล baby อุ้ยน่ารักจังเลย
ไปเดี๋ยววันนี้เราไปเที่ยวกันดีกว่า เจ้าตัวนี้ชื่อว่าน้องก๊อตจินะ ผมเลือกชื่อนี้เพราะว่าน้องอะมาจาก God of Zoo เต่าบ้านนี้คือน่ารักทุกตัวอ่ะพร้อมหรือยังเจ้าก๊อตจิไปเที่ยวกันดีกว่า เดี๋ยวป๊าป๊าขอแวะทากันแดดเคลียร์โน้ตแป๊บ คือเมื่อเช้าอ่ะป๊าป๊าทามาแล้วนะก๊อตจิ แต่นี่ชอบเติมซ้ำระหว่างวันด้วยไงก่อนออกแดด นอกจากจะป้องกันแดดแล้ว ทาเสร็จยังทำให้หน้าใสวิ่งสู้แดดด้วย แล้วคนผิวแพ้ง่ายอย่างป๊าป๊าเนี่ยใช้ตัวนี้แล้วไม่เคยแพ้เลยขาดไม่ได้เลยเคลียร์โน้ตเนี่ย เราไปกันต่อดีกว่าก๊อตจิ นี่กำลังมองหา location ที่แบบวัชพืชเยอะๆไงเผื่อน้องอยากเล็มหญ้า แต่เฮ้ยทำไมเต่าเราหางยาวจังอ๋อไม่ใช่ <laughs> อึเหรอเนี่ย สงสัยจะตื่นเต้น และนี่ก็คือก้าวแรกของน้องก๊อตจิบนพื้นดินเหมือนน้องจะแอบงงนิดๆนะเนี่ยว่าน้องอยู่ที่ไหน แต่เวลาน้องอยู่คู่กับธรรมชาตินี่สวยมากๆเลยทุกคนว่าปะแต่นี่เหมือนไม่ค่อยสนอะไรเลยอะหาที่นอนอย่างเดียวเลยเฮ้ยพอดีมีต้นหม่อนตรงนี้พอดี คือเต่าเรดฟุตตัวใหญ่ที่บ้านผมเนี่ยเขาชอบต้นหม่อนกับลูกหม่อนมาก ลองเก็บไปฝากเจ้าก๊อตจิซิว่าเขาจะกินเหมือนพี่เขาหรือเปล่า ได้มาละลูกนี้สุกกำลังดีเลยทุกคน แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น <laughs> โอ้ยลูกผมหายคือแบบตกใจมากทุกคนเมื่อกี้น้องยังอยู่ตรงนี้อยู่เลยอะที่เห็นตาเหลือกๆนี่คือไม่สนุกแล้วนะ คือแบบตกใจจริงจังเลยอะคือปกติแล้วอะเวลาน้องมุดไปนอนพอเขาได้ที่แล้วเขาจะอยู่กับที่ไง เราก็เลยโอเคไปเด็ดหม่อนแป๊บนึง แต่เดชะคุณโอ้ยโล่งใจเจอน้องแล้วทุกคน คือน้องมุดเข้าไปแบบลึกมาก ตอนแรกก็นึกว่าวิ่งลงคูน้ำไปแล้ว นี่ไงเจ้าตัวต้นเรื่องเจ้าก๊อตจิคราวหลังเผื่อไม่ได้แล้วนะเนี่ยใครว่าเต่าเชื่องช้าเรามากินลูกหม่อนกันดีกว่า หวังว่าหนูจะชอบนะเนี่ยอุตส่าห์เลือกลูกสวยๆมาให้กินเลยโอ้ยดูสิมีดมด้วยอ้าว <laughs> ทำไมเมินลูกหม่อนของพ่อล่ะลูก เหมือนวันนี้แบบจะหาแต่ที่นอนอย่างเดียวอะพากลับไปนอนดีกว่าอ่ะส่วนเจ้าตัวนี้คือพี่เจเจนะ ก็เป็นเต่าเรดฟุตเหมือนกันแต่อายุต่างกันประมาณ 3 ปี
สอนน้องเขาหน่อยสิว่าลูกหม่อนนะมันกินยังไง
ได้เลยก็ป๊าป๊านี่ไงมัมทั้งใบทั้งก้านเลย
โอ้ยลอย
อ่ะแล้วนี่ก็เป็นครั้งแรกด้วยที่พี่น้องเขาได้เจอกันนะแบบเฮ้ยระวังงับหัวน้องเอาออกก่อนเอาเป็นว่าเพื่อนๆชอบตัวไหนมากกว่ากัน ชอบก๊อตจิกด1ชอบเจเจกด2พิมพ์บอกในคอมเมนต์ได้เลยเต่าซ่ามหาปลัยสครูด
เต่าซ่ามหาปลัยสครูด